ประกาศกรมส่งเสริมการเกษตรลงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่อง รับสมัครบุคคลเพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการเฉพาะกิจ เพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และมีคำสั่งจังหวัดระยองเรื่องการมอบอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ให้หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดระยอง ในการบริหารงานบุคคลของพนักงานราชการเฉพาะกิจ กรมส่งเสริมการเกษตร ตั้งแต่วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวสุพรรณษาสุขเทศ เกษตรจังหวัดระยอง เป็นผู้อำนวยการสอบพนักงานราชการเฉพาะกิจ ได้กำหนดประชุมคณะทำงานในวันศุกร์ที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดให้มีการประเมินความรู้ความสามารถ ทักษะ และสมรรถนะ เพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการเฉพาะกิจครั้งที่หนึ่ง ในวันอาทิตย์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และประเมินความรู้ความสามารถ ทักษะ และสมรรถนะ ครั้งที่สอง ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีผู้ผ่านการเลือกสรรเพื่อจัดจ้างเป็นพนักงานราชการเฉพาะกิจ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป จำนวน หนึ่ง ราย และตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร จำนวน สาม ราย